แม่ตั้งครรภ์เลือกชุดคลุมท้องแต่ละไตรมาสยังไงดี เดี๋ยวไปดูกันเลย คุณแม่ตั้งครรภ์ไตรมาสแรก ในช่วงไตรมาสแรกนี้นะคะ ร่างกายของคุณแม่ก็จะยังไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก เราสามารถใส่เสื้อผ้าที่เราใส่ก่อนตั้งครรภ์ได้เลยค่ะ เพียงแต่คุณแม่ต้องระวังนะคะ ไม่ควรใส่เสื้อผ้าที่มันรัดแน่นเกินไป เพราะว่าจะเป็นอันตรายกับเจ้าตัวเล็กได้ค่ะ ถ้าเป็นกางเกงก็แนะนำให้เลือกเป็นกางเกงคนท้องนะคะ จิ้มที่ตะกร้าได้เลย เป็นกางเกงที่มีขอบเป็นยางยืดรองรับกับหน้าท้องของคุณแม่ แล้วก็เราจะใส่ไว้ใต้ท้องนะคะ จะไม่ใส่กางเกงรัดหน้าท้องของคุณแม่ค่ะ สอง การเลือกชุดคลุมท้องสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ไตรมาสที่สอง ในไตรมาสนี้เราก็จะแนะนำให้เลือกเสื้อผ้าที่คำนึงถึงส่วนล่างมากๆค่ะ เพราะว่าของคุณแม่เนี่ยจะขยายมาก แนะนำเป็นชุดกระโปรงนะคะ แบบไหนก็ได้ที่ไม่รัดหน้าท้อง เลือกแบบที่ใส่ไปจนถึงคลอดได้ก็จะประหยัดไปได้ดีเลยค่ะ หรือถ้าเป็นกางเกงก็จะเป็นคำแนะนำเดียวกับไตรมาสแรกเลยนะคะ ก็คือกางเกงที่มีขอบยางยืด แล้วก็ไม่รัดหน้าท้องของคุณแม่ค่ะ ต่อไปเป็นชุดสำหรับคุณแม่ไตรมาสที่สาม มาถึงช่วงสุดท้ายของการตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่ก็จะมีท้องที่ใหญ่ใกล้คลอดค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ทั้งท้องสะโพกแขนขาของคุณแม่ก็จะขยายกันหมดเลยค่ะ ชุดคลุมท้องในช่วงนี้นะคะ ควรจะเป็นเสื้อผ้าที่มีการจับจีบใต้อกค่ะ จะช่วยให้คุณแม่ไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ เดินเหินได้สบายไม่แน่นอกด้วยค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์ชอบใส่ชุดคลุมท้องเป็นกระโปรง หรือชอบใส่เป็นกางเกง เม้นบอกหน่อย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ